สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พระพร On The Day ให้กำลังใจและหนุนใจพี่น้องโดยพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมอิสยาห์นะครับ อิสยาห์บทที่ 43 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวว่า บัดนี้พระเจ้าผู้ได้ทรงสร้างท่านยาโคบ พระองค์ผู้ได้ทรงปั้นท่าน อิสราเอลตรัสดังนี้ว่า อย่ากลัวเลยเพราะเราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าตามชื่อ เจ้าเป็นของเรา เมื่อเจ้าลุยน้ำ เราจะอยู่กับเจ้า เมื่อเจ้าข้ามแม่น้ำน้ำจะไม่ท่วมเจ้า และเปลวไฟ จะไม่เผาผลาญเจ้า เพราะเราเป็นพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้า องค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลผู้ช่วยให้รอดของเจ้า เราให้อียิปต์เป็นค่าไถ่ของเจ้า ให้เอธิโอเปียและเสบาเพื่อแลกกับเจ้า ขอบคุณพระเจ้าครับพระวจนะของพระเจ้าตัวนี้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 43 สิ่งที่ชัดเจนบอกอย่างให้เราได้เห็น พระวจนะของพระเจ้าตัวนี้ก็คือพระเจ้าเป็นพระผู้ไถ่ พระเจ้าทรงเป็นพระผู้ไถ่แต่พระองค์เดียว พระองค์ทรงโปรดเมตตา หนุนใจให้กำลังกับชนชาติอิสราเอลบอกว่า อย่ากลัวเลย เราได้ไถ่เจ้าแล้ว เราได้เรียกเจ้าออกมาตามชื่อของเรา เจ้าลุยข้ามแม่น้ำ เราจะอยู่กับเจ้า เจ้าลุยข้ามน้ำลึกขนาดไหนก็ตามน้ำจะไม่ท่วมเจ้า เมื่อเจ้าลุยไฟเจ้าก็จะไม่ไหม้ไฟเห็นไหมครับเป็นการทรงไถ่ที่มาจากพระเจ้าเป็นการยืนยันที่มาจากพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงไถ่เราแล้วพระเจ้าทรงนำเราแล้วขอบคุณพระเจ้าครับพระวจนะของพระเจ้ายืนยันกับเราชัดเจนเพราะพระองค์บอกว่าพระองค์คือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเจ้า หนุนใจพี่น้องครับเช้าวันนี้ให้พระพร On The Day ให้กำลังกับท่านเพื่อจะบอกกับท่านว่าอย่ากลัว ถึงแม้จะมีอุปสรรคปัญหามากมายอุปสรรคปัญหาที่ชนชาติอิสราเอลต้องเจอคือข้ามน้ำ ลุยน้ำ ข้ามแม่น้ำ พระเจ้าสัญญาเลย อยู่กับเจ้า น้ำจะไม่ท่วม ไฟไหม้ลุยไฟไฟก็จะไม่ไหม้เพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าไถ่แล้วเพราะนั่นคือคำสัญญาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าได้ไถ่เราแล้ว เพราะพระองค์คือพระเยโฮวาห์พระเจ้า พระผู้ไถ่ พระเจ้าแห่งความรอด เมื่อพระเจ้าได้ทำสิ่งนี้กับอิสราเอล ผู้เป็นประชากรของพระเจ้า พระเจ้าก็ปรารถนาที่จะทำสิ่งนี้กับเราทั้งหลายผู้ที่เชื่อและวางใจในพระองค์เช่นกัน ดังนั้นพระพร On The Day ในเช้าวันนี้หนุนใจให้พี่น้องอย่ากลัวกับอุปสรรคปัญหา อย่ากลัวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่ให้เราเดินหน้าลุยมันแต่ให้เราเดินหน้ามุ่งไปแต่ให้เราเดินหน้า เดินต่อไป เพราะอะไรครับ เพราะพระเจ้าอยู่กับเรา เพราะอะไรครับเพราะพระเจ้าไถ่เราแล้วเราเป็นของพระเจ้าแล้ว ดังนั้นเองเช้าวันนี้ ขอให้พระวจนะของพระเจ้าตัวนี้ยืนยันบอกกับเราว่า พระเจ้าพระเยโฮวานั้นเป็นพระเจ้าแห่งความรอด เป็นพระเจ้าแห่งการทรงไถ่ดังนั้นพระพร On The Day ในเช้าวันนี้หนุนใจพี่น้องนะครับให้พี่น้องได้มีกำลังที่มาจากพระเจ้าอย่ากลัว เดินต่อไปสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ พระเจ้าอยู่กับเราพระเจ้าไถ่เราและพระเจ้าเป็นพระเยโฮวาพระเจ้าแห่งความรอดให้กับเรา ขอเช้าวันนี้ท่านทั้งหลายจะได้รับพระพรที่มาจากพระเจ้าเป็นพระพร On the Day กับท่าน ขอพระเจ้าอวยพรครับ